เอาละครับ คลิปนี้เราก็เป็นเกม ROV นั่นเองเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแจก mod skin ROV เวอร์ชันใหม่ล่าสุดตัวใหม่อัปเดตใหม่สดๆร้อนๆโคตรดีไม่หลุดไม่โดนแบนด้วย mod เมนู skin โมเดล 99% นะครับนะก็ไม่อาจจะไม่ 100% อาจจะมีอะไรนิดๆหน่อยๆก็อาจจะเหมือนมันเป็น mod skin แหละนะก็เดี๋ยวเรามาเลือกดูกันเลยว่า ตัวไหนที่เขาเล่นฮิตๆเนาะ เราจะจัดมาเฉพาะตัวที่เล่นฮิตๆเนาะก็จะเป็นนาคอสเป็นอันดับแรกเนาะอันดับแรกก็คือนาคอสไม่รู้ว่ามันฮิตหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ skin มันเท่ดีก็เลยเอามาแจกนะครับนะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับนาคอสเนาะเดี๋ยวเราไปทดลองเล่นกันเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปทดลองเล่นเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นบัตเตอร์ฟลายก็จะเป็นตัวนี้เนาะ นี่บัตเตอร์ฟลายนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ ต้องเติมนะครับนะก็สามารถเล่น skin แบบสวยๆเท่ๆได้เลยนะ ก็สำหรับวิธีการดาวน์โหลดวิธีการทำก็จะมาสอนในคลิปนี้ด้วยเนาะก็ไม่ใช่คลิปนี้ดิก็จะสอนแยกอีกคลิปหนึ่งนะคลิปนี้ก็จะมารีวิวให้ดูเฉยๆนะก็ อันนี้ก็จะเป็นคิวเลนนะคิวเลนก็จะเป็นร่าง skin นี้เลยนะ นี่ก็จะเป็น skin นี้ นะเดี๋ยวเราไปดูอะไรอีกอะตัวนี้เหรอ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบตัว เกล็ดน้ำแข็งนี่โคตรเท่ นี่ สวยมาก ปีกเป็นปีกน้ำแข็งโอ้ขี่มังกรด้วยมังกร <laughs> นะ ก็เดี๋ยวเราไปลองทดลองเล่นตัวอันนี้ตัวแรกเหรอ ไม่ทดลองสักทีนี่แรกก็จะเป็นมวยไทยนะมวยไทยนี่ เดี๋ยวเราไปทดลองไอ้ล้อเลี้ยวก็มีนะล้อเลี้ยว อันนี้ก็มีเนี่ยไอริเนี่ย นี่ก็จะเป็นนี่ เอฟเฟกต์ 100% นะ อย่างสวยอ่ะ นี่ม้วนตัวลงมา ตัวอะไรปรสิตหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ นะเดี๋ยวเราไปทดลองเล่นกันเลยนะอันนี้ก็จะเป็นการทดลอง เป็นลายตัวไปเนาะแต่จะดูทั้งหมดมันก็คงจะนานอ่ะก็ขอ เปิดให้ดูเป็นบางตัวแล้วกันเนาะ โอเคตอนนี้เราก็ในเกมที่เรียบร้อยเนาะขออัพ skill ก่อนเลยแล้วกันเอาเลเวล15ไปเลยเนี่ยจัดไปโก 10,000 100,000 1 ล้านไปเลย <laughs> นะเราปิด cooldown เนี่ยเปิด monster อะไรเปิดให้หมดนะเดี๋ยวเรามาทดลองแบบ หนำใจไปเลยนะก็จะเป็น ร่างนี้เนาะก็จะเป็นเอฟเฟกต์ 100% เลยนี่เห็นปะโอ้โหก็ไม่ต้อง เสียตังค์เติมนะครับนะก็จะเล่น skin ได้แบบอย่างนี้เลยนะ อันนี้ก็ไม่หลุดนะครับนะ ไม่หลุดไม่เด้งนะไม่หลุดไม่เด้งไม่โดนแบนด้วยนะ อาจจะเป็นมังกรปาโลมาอะไร นะ ปึ๊บปึ๊บดาวใจเนี่ยดาวใจเปล่าเนี่ย ปึ๊บ ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วแหละสำหรับเนี่ย นะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับไอ้นี่เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันเลยเนาะโอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่วูคองลิงเก๊กๆนะก็จะเป็น ร่างนี้เนาะ ก็ซื้อเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิด monster ไป ปิดในนี่แล้วกัน นี่เอฟเฟกต์ 100% สวยมากเลย นี่มีอะไรปุ้ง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 ขึ้นมาตัวอะไรวะนะ ตัวอะไรผมไม่รู้หรอก ปึ๊บ จะเป็น ประมาณนี้สำหรับวูคองเนาะก็สำหรับใครที่ชอบก็สามารถโหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยเนาะก็ลิงก์ใต้คลิปกดเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดโดยตรงเลยเนาะก็รอวิ ประมาณ 25 วินะแล้วก็เข้าไปโหลดได้เลย ก็จะมีคลิปวิธีการสอนลงสอนโหลดด้วยก็ทำตามคลิปนั้นแหละนะ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นบ้างเนาะ ก็สำหรับลิงก็นี่เลย นี่ตอนนี้เราก็มาในเกมโอ้โหโคตรสวย เทวนัทแบบ carry ตัวใหม่ล่าสุดเลยโคตรเท่โคตรสวย อมตะ ปั๊บปุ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 ๊บ เรามายิงเลย skill เป็นไงโห skill เป็นไงโอ้ตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรนะ <laughs> ตัวอะไรวะ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ เฮ้ยแหลกแหลกค้างค้าง โอ้โห ถึงกับค้างเลยทีเดียว ulti เขา ulti เมื่อกี้โอ้โหค้าง ulti ร้ายกาจมาก ulti อันนี้อัน ulti นี่มัน skill แรก นี่ มันจะเป็นไม่มีเสียงเหรอวะ เอ้ยเสียง bug เนี่ยก็จุดเสียก็คือ เสียงไม่มีนะครับนะก็นี่คือข้อเสียของ skin bug นะ นี่ แต่ก็ไม่เป็นไรน่าจะเล่นกันได้นะครับนะเดี๋ยวค่อยแก้ใหม่นะครับนะก็รอตัวใหม่เนาะตัวนี้ก็เล่นไปก่อนเนาะ ดู skin effect นะ ก็ไม่หลุดนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวใหม่เลยตรงนี้เบื่อแล้วไปดูตัวใหม่ โอเคเดี๋ยวเราไปลองนาคอสกันเลยดีกว่าเนาะนาคอสเรายังไม่ได้ลองไปลองนาคอสกันบ้างเนาะ โอเคนาคอสโคตรเท่เลยโอ้โหนี่ ยังสวยนาคอส เท่จัดๆไปแล้ว อัพให้เต็มครับแล้วก็ ไปใส่เดี่ยวมันเลย มันทำแล้วนะนาคอส ดูดิ skill โอ้โหเท่ ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โห ยืน act เลย <coughs> นาคอสบอกกูยืนแอคไม่ต้องทำอะไรก็ตายแล้ว นาคอสสวยมากเลย เราปุ๊บมันเล่นยังไงวะนาคอส ปุ๊บปุ๊บต้องเดินหน้าถอยหลังถอยหลังเดินหน้าเนาะ ปุ๊บ โห เท่มากเลย โอเคครับก็สำหรับนาคอสก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตัว อื่นเนาะ
Witness my brilliance.
ทูเลนก็จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นประมาณนี้เลย โอ้ตุ่มหัวอันติปุ๊บ ปุ๊บ เรียบร้อยขอเรียบร้อยครับผม ตายหรือไม่เหลือซาก
Mend errors for
I must bear the weight of my past.
โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับ mod skin ROV เนาะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเนาะก็สำหรับวิธีการดาวน์โหลดก็ ลิงก์จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปเนาะวิธีการสอนลงสอนโหลดก็อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะก็ อ่านนะครับว่าวิธีการสอนโหลดคืออะไรยังไงเนาะก็ดูคลิปนั้นไปแล้วก็ทำตามทำได้เนาะแน่นอน 100% นะก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ